สวัสดีค่ะ <coughs> มากินข้าวเย็นกับบี ไม่ใช่ข้าวเย็นหรอกบีเพิ่งเลิกงาน วันนี้เลิกงานสายนิดนึง ก็เลยมาตำ ตำแตงกุ้งสด ของโปรดของโปรด แล้วก็จะมีหมูทอด บีกินไปครึ่งหนึ่งแล้วอะเหลือแค่เนี้ย บีลืมว่าเอออัดอัดวิดีโอดีกว่าเงี้ยสามีก็กินไปเมื่อกี้ นะคะ หมูทอดบีจะบอกว่า อันเนี้ยที่หมูที่บีซื้อเพื่อนมาค่ะ แล้วมันเป็นกระดูกอ่อนใช่ไหมแล้วบีไปต้มอ่ะต้มจนเปื่อย แล้วก็เอามาทอด แล้วก็ใส่ มันไม่ใช่แป้งโกกิอะค่ะ มันเป็นแป้งของขนมปัง แล้วก็มีผักผักเหี่ยวมาก อันนี้เพื่อนให้มา รุ่นพี่ให้มา แล้วก็ผักอันนี้ ผักไม่เยอะ แล้วก็ปอเปี๊ยะจานเดิม ทำไมมันไม่เห็นหน้าบีอะ อย่างนี้ดีกว่าไหม มองไม่เห็นหน้าอยู่ดีอะ อืม คือบีจะบอกว่าอันเนี้ยนุ่มมาก นุ่มแบบ ไอ้กระดูกอ่อนค่ะ สามีบอก เฮ้ยบีทำไมไม่มีกระดูกอ่อนเลย บอกมีนี่ไงข้างใน คือบีต้มเปื่อยมากเลย อืม หิวมากวันนี้ <coughs> บีเลิกงานห้าโมงเย็น ของทุกอย่างยังกระจาย คือหิวมากไม่ไหว อืม นุ่มมาก <coughs> เมื่อกี้กล้องหัวทิ่ม โอ๊ย อืม อร่อยมาก กุ้งสิบตัว ถ้าบีตำตำตางกุ้งสดแบบนี้สามีไม่กินกุ้งอะ กินแต่แบบเนี้ย ผักชีเหนียวมาก เพราะว่ามันแห้ง เอ้ย เพราะมันเหี่ยว เคี้ยวแทบไม่ขาดเลยอะ เพราะมันเหี่ยวมาก ได้มาหกต้น หกต้น ก็เลยไปให้แม่ย่า <coughs> เพราะคนฟินเขาจะชอบเอาไปทำเป็นซุปอะค่ะ ใส่ซุปอะ อะไรก็ใส่แต่ผักชีเนี่ย ผักชีลาวเนี่ย อืม เผ็ดมาก <laughs> คนไม่เข้าใจเลยรุ่น <laughs> อะไร
Entäs muumit?
Ei ole Muumilaaksossa.
No ei. Ne ne vähän harveli.
สามีบอกติงตอง อยู่ว่าติงตอง โอ้ยเผ็ด เผ็ดมาก No mihin sä meet?
Oho, ei hyvä. Minä mietin, että menisiköhän laittaa lampun mutsille.
Mikä?
Lamppu.
Mistä? เผ็ด
Kaupasta. Aina voisi tehdä koulutehtäviä.
อืม Oli siellä kokeessa vai?
Ei, viime viikolla.
อ๋อ Mie ajattelin tänäänkin.
Ei. Ei. Luonto, ihan haista kakka luontoa kyllä. No.
Mikä aihe on? Oli?
<laughs> En, en minä enää muista. Se toinen oli hyvä itse asiassa.
Mikä se oli?
En minä muista sen nimeä. Se oli joku globaali talous. Mä mietin just, että... Niin. Pitäisikö sitä kysyä nyt uudestaan niiltä? Pitäisikö sitä puukauppaa alkaa nyt miettiä?
เผ็ด พริกสิบกว่าเม็ด <coughs> พริกแห้ง อืม มันมองไม่เห็นนะธรรมชาติ เผ็ดเผ็ด เออแบบ เผ็ดมากเผ็ดมาก อืม อ๋อ เผ็ด เมื่อคืนบีนอนไม่หลับทั้งคืนอยู่ ตา เสียงหายใจสามีนอนไม่หลับ อืม เผ็ดอะ ปากแดงเลยอะเผ็ดมาก สิบกว่าเม็ดอะพริกแห้ง อันนี้คือปลาเส้น <coughs> ปลาเส้นเอ่อไอเนี่ย พี่เขามาฝากมาจากเมืองไทย ไปนะคะปูอัดอะค่ะ เหนียวแต่อร่อย Onko mitään mielenkiintoista? Mitä siinä meikki? Onko se alennusta vai? Näytä. <laughs> Kun mulla on jo.
Niin.
อืม อะไรเนี่ย เอาผัก <laughs> ผักที่มันหัว อืม อืมร่วงก็ร่วง หืม หมูอร่อยในสามโลก คือบีม <coughs> ตอนแรกที่บีม ต้มหมูอะบีกะจะทำเป็นต้มยำ แล้วทีเนี้ยบีก็ต้มแบบต้มนานมากเลยก็เลยขี้เกียจเอ้ย เพราะว่าบีทำต้มยำหัวปลา ก็เลยเออไม่ทำดีกว่า แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็เฮ้ยทำอะไรดีวะอย่างเงี้ย แล้วเมื่อคืนก็เอาเข้าตู้เย็นไป แล้ววันนี้นั่งที่ทำงานก็โอ้ยวันนี้อยากจะกินตำแตงกุ้งสดเออถ้างั้นเอามาทอดดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะบีไม่รู้หรอกว่าพอบีเอามาทอดแล้วมันจะแบบ มันจะนุ่มอะไรขนาดเนี้ยคือแบบ อะไรนะกระดูกอ่อนมันนะคะ คือแบบนุ่มนุ่มมากเลยนะนุ่มมากอะคือแบบคือถ้าไม่ต้องเคี้ยวอะ อืม ใช่ปะ อ้นเนี่ย <laughs> เมตีอะ
Ei, kun kyllä lamppu pitää mutsille laittaa saunaan. Se kuittasi jo eilen. Alkoi kuittailee. Minun piti mökiltä tuoda, mutta en mä.
อืม กุ้งเหรอ <laughs> อุ้ย sorry sorry ถึงว่าเขาบอกเวลากินข้าวห้ามพูด แต่ก็อยากจะบรรยายไปในตัวเบียร์ อะไรนะเบียร์บอกว่าอะไรนะ เบียร์รู้สึกข้าวแล้วก็ผักติดหน้า เบียร์บอกว่าอะไรนะกุ้งอ่ะคือแบบใส่เยอะมากเลยอ่ะ คือตอนหิวอ่ะ อืมทุกอย่าง ชิ้นสุดท้ายแล้ว อืม คือข้างนอกมันจะกรอบอะกรอบเลยนะคือแบบกรอบเลยอะ แล้วก็ ข้างในมันก็จะนุ่มมาก เผ็ดมาก <coughs> โอ้แซ่บเวอร์ ฝีฝีมือตัวเองไม่อร่อยได้ไง เหลือกุ้งหลายตัวมากเลยอะ อืม เผ็ดค่ะเผ็ดมาก เบื่อจริงๆอ่ะเป็นคนไม่กินเผ็ดมาก แต่คือแบบเรานึกอยากจะกินเผ็ด แล้วพอใส่อย่างเงี้ยก็ จะตาย เดี๋ยวต้องไปกินนม จะหมดแล้ว ปีตำเยอะมากเลยอะแล้วสามีก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วพูดถึงอะแล้วก็หมูเขาก็กินหมูมากกว่าอะไรเงี้ย บีแช่ แช่น้ำปลา เดี๋ยวบีจะเอาไอ้นี่มาให้ดูแป้งที่บีคลุกกับ คลุกกับหมูอะค่ะ อืม ก็หมูบีต้มใช่ไหมต้มแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็พักไว้แล้วก็ เอาแป้งอะ ผสมกับน้ำเย็นก็เหมือนโกกิบ้านเราค่ะแต่ว่าคือโกกิมันแบบ บีชอบใช้รุยส์เลปมากกว่าไงมันมันจะมันโอกว่าบีว่ามันหอม มันอร่อยกว่านะคือแบบแป้งมันไม่เยอะเท่ากับแป้งโกกิอะค่ะ เดี๋ยวบีมาให้ดู เนี่ยค่ะมันเป็นแบบเนี้ยเผื่อน้องๆพี่ๆที่เพิ่งที่เพิ่งจะมาอยู่นะคะคือไม่จำเป็นต้องใช้แป้งโกกิถ้าสมมติว่าเราหาแป้งโกกิยากใช่ไหม บีก็บีก็ไม่ใช้อะค่ะบีก็ไม่มีเหมือนกันพูดถึงแต่ก็ซื้อซื้อมาจากในเฮลซิงกิอะไรอย่างนี้ได้แต่บีชอบใช้นี่แหละ รุยส์เยา นะคะ ก็เติมกับน้ำเย็นค่ะ เติมกับน้ำเย็นแล้วก็เอาหมูลงไปคลุก แล้วก็เอาไปเอ่อ แล้วก็เอาไปทอด คือให้มันสุกข้างนึงแล้วค่อยกลับอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกรอบกรอบมากเลยอร่อย ลองทำดูนะคะ วิขอไปซอยให้หมดก่อนไม่ไหวแล้วตอนนี้ คือเผ็ดมาก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ